เมืองประมง ดงโรงงาน ลานเกษตร เขตประวัติศาสตร์ คือคำขวัญสุดไพเราะของจังหวัดสมุทรสาครค่ะ จังหวัดปริมณฑลที่อยู่ห่างจากกรุงเทพไม่มากนักนะคะ ซึ่งคำว่าเมืองประมงที่ปรากฏอยู่ในคำขวัญของจังหวัดนั้น ไม่ได้เป็นแค่สโลแกนเท่านั้นนะคะ เพราะด้วยภูมิศาสตร์ที่ทิศใต้ของจังหวัดอยู่ติดกับทะเลอ่าวไทย และมีแม่น้ำท่าจีนเป็นเสมือนเส้นเลือดใหญ่ที่เชื่อมทะเลกับชาวสมุทรสาครไว้ด้วยกันค่ะทำให้ที่นี่ขึ้นชื่อเรื่องอาหารทะเลเป็นอย่างมาก และหนึ่งในนั้นคือปลาทูค่ะ ในทุกเช้านะคะ เรือประมงจะจอดเทียบท่าที่แพปลามหาชัย ตลาดขายส่งปลาทะเลขนาดใหญ่ของจังหวัดสมุทรสาคร เพื่อนำปลาทูสดๆจากอ่าวตัวกอ ซึ่งเป็นบริเวณที่อุดมไปด้วยแพลงก์ตอนและแร่ธาตุต่างๆ ที่เหมาะแก่การเจริญเติบโตของปลาทู ขึ้นมาส่งให้กับพ่อค้าแม่ขายได้เลือกสรรค่ะเป็นการรองรับความต้องการบริโภคปลาทูของคนไทยทั้งประเทศที่มีมากถึง หนึ่งพัน ตันต่อวันค่ะ โดยปลาทูสมุทรสาครนะคะ มีจุดเด่นที่เป็นปลาทูสาว ตัวโต เนื้อแน่น ผิวเงินวาววับ มีเนื้อหวานมันอร่อย สามารถนำไปทำอาหารได้หลากหลายเมนูเลยค่ะ ทำให้ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากนะคะ โดยเฉพาะร้านอาหารในจังหวัดสมุทรสาครที่ไม่ว่าร้านไหนก็ต้องมีปลาทูเป็นหนึ่งในเมนูแนะนำของทางร้านค่ะ แต่ที่ห้ามพลาดเลยนะคะ นั่นคือเมนูปลาทูต้มมะดัน ซึ่งหาทานได้ยากค่ะ นอกจากปลาทูที่เป็นอาหารทะเลชั้นดีของจังหวัดสมุทรสาครแล้วนะคะ อาหารทะเลอีกชนิดหนึ่งที่เรียกได้ว่าได้รับความนิยมตลอดกาลจากผู้บริโภค นั่นคือกุ้งนั่นเองค่ะ โดยจังหวัดสมุทรสาครนะคะ เป็นแหล่งรวมแพกุ้งที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยค่ะ ทำให้ที่นี่มีกุ้งให้ทุกคนได้เลือกซื้อกันอย่างละลานตาเลยล่ะค่ะ ทั้งกุ้งก้ามกราม กุ้งแม่น้ำ กุ้งขาว กุ้งสด ที่ส่งตรงจากฟาร์มกุ้งเลี้ยงกว่า หนึ่งร้อยเจ็ด แห่ง ที่ผ่านการรับรองมาตรฐาน จี เอ พี จากกรมประมง ทำให้เนื้อกุ้งของที่นี่ นุ่มเด้ง รสชาติถูกปากคนทุกรุ่นทุกวัย สามารถนำมาทำเมนูได้อย่างหลากหลาย ที่สำคัญปราศจากสารพิษและสิ่งเจือปนอย่างแน่นอนค่ะ นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของอาหารทะเลในจังหวัดสมุทรสาครเท่านั้นนะคะ เพราะว่าเมืองประมงแห่งนี้ยังมีอาหารทะเลอีกมากมายรอคุณอยู่ค่ะ ดังนั้นสาย Sea Food ต้องมาพิสูจน์ด้วยตัวเองนะคะ